You satisfied, sipping the red wine, just like a black light. I'm in my black tie, the world is gonna blind into the black light. I'm on the other side. I'm on the other side.
ครับผมก็ Space Shuttle no.8 นะครับผมก็จะเป็น Asia Tour ที่เราไปกันทั้งหมด หก เมืองนะฮะก็จริงๆเราเคยแบบเกิดมาหลายรอบแล้ว มันก็จะมีจำนวนแบบต่างออกไปหลายครั้งนะฮะก็ตอนนี้ก็สรุปมาแล้วฮะก็จะเป็นหก หกเมืองนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อ <coughs> จะเป็นทัวร์หนึ่งที่เอ่อเราได้ไปแบบ เล่นที่เป็นแบบโชว์ของตัวเองจริงๆอะในในในเมืองแต่ละเมืองจริง ๆ แล้วก็เป็นโชว์ที่ดีไซน์มาในในแต่ละเมืองจริง ๆ อะไรเงี้ยผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อ่าจะเป็นโชว์ที่คอนเซ็ปต์เดียวกับอ่าอัลบั้มที่ใกล้จะปล่อยด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะลิงก์กันหมดครับ
อืมอย่างของเมือง
ทำไมเธอไม่เลือกของเมืองนี้มา
อืม
เออก็จริงๆผมรู้สึกว่า คือในหลาย ๆ เมืองเราก็เคยไปมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลาย ๆ เมืองเราก็ยังไม่เคยไปแต่มันอยู่ใกล้ ๆ กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าบางครั้งตอนผมไปที่แบบเอ่อ World Tour ตอน KinnPorsche อะไรเงี้ยเราก็ได้ไปแตะๆมาบ้างแต่มันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทัวร์เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอยากจะไปแบบแต่ละเมืองด้วยทัวร์ของเราเองเอ่อในในในโชว์ของเราเองผมว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมี energy ที่ต่างกันอยู่แล้วเขาจะมี energy ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อจากที่สัมผัสคราวที่แล้วอ่ะก็เขาก็จะมี energy นะบาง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 เอ่อบางเมือง บางเมืองเขาก็จะมีความแบบ enjoy แบบเงียบๆ บางเมืองก็จะมีความแบบครึกครื้นกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยด้วยความที่แต่ละเมืองก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็ สนุกอะมันมีเสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย
แสดงว่าแต่ละเมืองจะต้องมีโชว์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออผมปกติผมเวลาไปโชว์แต่ละเมืองผมจะมี แบบบางเพลงอยู่แล้วที่ที่ร้องต่างออกไป
อ่า
เออมันอาจจะเป็นเพลงที่เขาคุ้นหูหรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเราเราแบบมัน connect กันอะไรเงี้ยครับผมก็จะก็จะมีอะไรแบบนี้
line up ที่มันจะเลือกขึ้นมาเพื่อมันจะไปลิงก์กับอัลบั้มของเราจะเป็นยังไง
เอ่อจริงๆความ connect กันระหว่างอัลบั้มกับทัวร์มันคืออยู่ในเรื่องของคอนเซ็ปต์
อืม
เอ่อ Space Shuttle no.8 อะไรเงี้ยที่ที่แบบถ้าสมมุติว่าใครได้เห็นตัวที trailer ไปจะแบบถ้าไปแกะดูอะในแต่ละ piece อะมันคือ element บางอย่างที่ผมใส่เข้ามา
ที่เราแอบใส่ไว้
ใช่อย่างเห็นค้อนเปื้อนเลือด
อ่า
อ่า
เราจะเห็น ตัว sunshine ที่ที่ปรากฏตัวในดึมๆอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งแต่แต่ในนั้นนะมันก็จะมี subtext แล้วก็จริงๆมีเรื่องราวที่ อ่าซับซ้อนแล้วก็อ่าถ้าเขียนออกมาเป็นหนังสือก็คือมันจะเป็นเป็นแบบเยอะอยู่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ทำไมละเอียดรอในการ สร้างคอนเซ็ปต์มันนะคือ
ผมรู้สึกว่า มันมันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเนาะผมรอมา สิบ ปี เพื่อจะได้ออกอัลบั้มนี้แล้วก็ได้มีทัวร์นี้อะไรเงี้ยผมอยากทำให้ทุกอย่างอะมันมันไม่ได้ผ่านไปผ่านไปอ่ะมันอยากมันต้องมีแบบคอนเซปต์ของมันที่ connect กันแล้วเราทุ่มทั้งหมดให้กับมันในแต่ละชิ้นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่าง connect กันทุกอย่างต้องเป็นแบบ masterpiece ในทุกๆอันจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ดีไซน์เองป่ะคะ
เจฟลง
ใช่ครับใช่
อะไรทุกอย่าง
เจฟลงมือทุกขั้นตอนเลยสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่ครับ ใช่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 ผม <laughs> ผมชอบคือคือถ้าสมมุติว่าเราเราคุยให้คนอื่นฟังอ่ะบางทีเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะไรเงี้ยเราต้องบางทีผมเขียนออกมาเป็นเรื่องทั้งหมดเลย แล้วก็คุยอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยเออหรือว่าเอ่อบางอย่างอย่าง visual อะไรบางอย่างที่บางทีเขาต้องเอาจากเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะแบบเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยเราต้องเล่าแล้วก็ถ่ายทอดทุกอย่างที่เรามีในหัวให้มันเกิดมาเป็นภาพให้ได้
แล้ววันนี้ภาพทุกอย่างมันชัดเจน
ครับผม
อืมมันเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของโปรเจกต์นี้
แล้วผมตื่นเต้นมากเลยนะเอ่อผมนี่เป็นทัวร์ที่เรียกว่าเป็นทัวร์ของตัวเองที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยทำมาแล้วก็เป็นทัวร์หนึ่งที่เราก็จะต้องดีไซน์ทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับความเป็นคอนเซปต์ครั้งที่แล้วเป็น Life on Saturn มันคือการที่แบบเหมือนเป็น take off take off ไปที่ดวงดาวเสาร์อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นความเป็นแบบตั้งแต่เด็กจนโตจนจนปัจจุบันอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนเพราะอนาคตมันคือสิ่งที่ไม่รู้มันคือ Saturn to unknown อะไรเงี้ย ถ้าเห็นในในตั๋วใน trailer ก็จะเขียนว่า Saturn to unknown อะไรเงี้ย ก็คือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในทัวร์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าก็รู้รู้สึกชอบที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
เปิดเริ่มเปิดเมืองแรกเมื่อเริ่มเปิดทัวร์แรกที่ประเทศไหนอะเจฟ
ใช่ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นไทเป
ไทเปก่อนเลยแต่จะมาปิดที่เมืองไทย
น่าจะ ใช่ใช่ ใช่มาปิดที่ไทย
เมืองไทยจะมีความพิเศษแตกต่างจากเมืองอื่นไหมครับ
เอ่อเอ่อมามาปิดที่กรุงเทพครับผม
เอากรุงเทพอ่า
มาปิดที่กรุงเทพเอ่อ <coughs> ก็จะมีด้วยความ capacity มันอะมันจะเป็น capacity ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวไม่
เอ่อแล้วก็เอ่อมันจะเป็นการดีไซน์โชว์ในแต่ละอันอาจจะมีเพลงที่เยอะกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ production เราสามารถเพราะมันเป็นเป็นบ้านเมืองเราเนาะ
อืม
อ่า
เราก็จะ
ได้เต็มที่หน่อย
ใช่ใช่ก็จะแบบดึงมาได้ง่ายอะไรเงี้ย
อาจจะปิดสมความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเป็นก้าวแรกเลย
อะไรนะครับ
ปิดสมความยิ่งใหญ่
ใช่ใช่ครับผม
อืมระยะเวลาในการทำทัวร์ในครั้งนี้ของเจฟอะค่ะมันนานยาวนานขนาดไหน
ประมาณสองเดือนครับสองเดือน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแทบไม่ได้พักเลยนะ
ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้พักอยู่แล้ว
ไม่มี
ก็
ไม่มีเลย
วันพัก
ผมชินแล้ว
สองเดือนนี้เราจะ
ครับผม
plan ยังไงฮะในการทำทั้งหมด
เอ่อจริงๆอ่ะมันต้องแผนล่วงหน้าแหละครับแล้วว่าเพราะว่าจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ challenge มากๆเลยก็คือช่วงระยะเวลาที่กุมภาเออไม่ใช่เอ่อ December กับ January อะก็คือธันวากับมกราผมต้องถ่ายหนัง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ challenge ตรงว่าผมต้องมีเวลาซ้อมเวลาให้กับทัวร์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในเวลาที่ถ่ายหนังก็จะต้อง back and forth กับทีมเรื่องของโชว์ต่างๆ ทั้งหมดด้วย
ก็โหดอยู่นะ
โหดมากครับ ครับผม
ถือว่าเป็นก้าวแรกเลยไหมเพราะเราเคยบอกว่าเราอยากมี world tour ตอนนี้มันเป็นเอเชียเอเชียทัวร์แรก
ใช่ใช่ ใช่ผมว่านี่เป็น step ที่สองแล้ว เพราะว่าครั้งแรก
คือเรา
Life on Saturn มันคืออันหนึ่ง
ขึ้นไปแล้ว
อ่ะ
อันนี้คืออันสอง
เออ
เอ่อแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ก้าวจะถึงตรงนั้น แต่ว่าเรา plan ว่าอาจจะมีแบบเพราะเราเป็นหลายประเทศมาแล้วอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบบราซิลอะไรเงี้ยที่เราไปมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ่อในประเทศที่อยู่ฝั่งตอนที่เป็นแบบไกลๆอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไปเล่นอะไรเงี้ยผมก็ก็ก็เลยแบบว่าเออถ้าสมมุติว่าเรามี
อ่า
world tour จริงๆเราก็ก็อยากจะไปที่นั่น
เรื่องโชว์คงไม่น่าห่วงเหมือนกันเรื่องของ costume ต่างๆของตัว
เออ
เออ
เจฟด้วยแฟนๆ
ตัวเจเอง
แฟชั่น
ก็
เป็นไง
แฟชั่นใด
แฟชั่นคาดหวังแฟนๆคาดหวัง
ผมอาจจะไม่มีชุดเลยก็ได้นะครับผม
โอ้
ๆอุ้ย
ได้เหรอดีนะ
ได้
ได้
ได้นะพี่ไม่ติดนะ
พี่ติดบ้างเหอะ
ไอ้จริงๆเราเรื่องเรื่องไปลงลึกไปถึงเรื่องของ
ครับผม
แฟชั่น
อ่าแฟชั่น
แฟชั่นด้วยเลยไหมฮะ
ก็ก็จริงๆ คือแฟชั่นเป็น element หนึ่งในในในตัวของของผมอยู่แล้วเออในในทุก
อ่า
เอ็ม วี จะมีมีความเป็นแฟชั่นอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องเรื่อง costume ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยครับ มันก็จะมีแล้วแต่ผมผมว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมอ่ะคือเรื่องของโชว์มากกว่า ที่จะทำยังไงให้มันต่างจากเป็นสิ่งที่แบบทุกคนเคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วแล้วสอดคล้องกับอัลบั้มด้วย
อืม
อืม
อย่างอย่างในโชว์ใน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  World Tour ครั้งนี้จะมีเพลงใหม่หรือว่าอะไรออกมาบ้างไหมฮะ
เอ่อมันจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยนั่นแหละครับผมก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยิน
นะฮะ
บางเพลงไม่ได้ออกมีไม่ได้มี เอ็ม วี ด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเพลงที่เอ่ออยู่ในอัลบั้ม
อืม
อืม
เฉยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ อยากจะปล่อยให้มันก่อนที่เราจะออกไปทัวร์เพราะว่าเขาจะได้ฝึกร้องครับ
อ่า ตอนนี้ปล่อยมา
อ่า
อัลบั้มเป็นยังไงบ้าง
อัลบั้มนี้มันมี
อันนี้
ใกล้ใกล้เสร็จ
กี่เพลงยังไงเจฟ
อันนี้เป็นตัวแทนพี่ขาวครับที่เอามาทวงงาน
อัน
อ่า
<laughs> ก็ตอนนี้เพลงที่เก้าแล้วเพลงที่เก้าผมส่งผมเพิ่งส่ง
เอาเพลงที่เก้าแล้ว
demo ไปเมื่อวานเพลงที่
อ่า
เออ
เก้าเหลืออีกประมาณสามเพลง
สามเพลง
ก็พยายามเร่งอยู่พยายามเร่งอยู่ตอนนี้ก็
อ๋อ เพลง
ปล่อยหมดก่อน world ก่อนเปิดก่อนทัวร์แน่นอน
ได้ ถ้าสมมุติว่าปล่อยไม่หมดไม่อัลบั้มไม่ไม่ทัน ผมแอบปล่อยเอง
ไม่เราจะต้องออกเป็นอัลบั้มก่อนเลยไหมเป็นเป็นเปิดอัลบั้มก่อนเลย
เออจริงๆอยากให้มันออกมาเป็นอัลบั้มเลยเพราะว่ามันจะเป็นภาพเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยทั้งทั้งตัวทัวร์แล้วก็ทั้งอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืมอัลบั้มนี้ประกอบด้วยเพลงไทยกี่เพลงเพลงสากลกี่เพลงไงเจฟ
โอ้เอ่อผมบอกถึงขนาดนั้นไม่ได้แต่จะหมดจะมีทั้งหมด สิบสอง เพลง
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี Eng version ของของแต่ละเพลงด้วยที่ไม่ได้รวมใน สิบสอง เพลง
เพลงอืม
โอ้
กว่าจะมาเป็นทัวร์คอนเสิร์ตค่ะเส้นทางสิบปีอะไรเป็นแรงผลักดันให้แบบเจฟเดินมาถึงจุดนี้ได้คะ
ไปเยอะ
จริงๆ น่าแปลกมากที่ผมอ่ะคือ ไร้แก่นสารมากใน สิบ ปีนี้ คือผมว่าทำไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องแบบทำอะไรให้สำเร็จเลยอะแค่รู้สึกว่าผมชอบร้องเพลง แล้วผมชอบแบบคอนเสิร์ตผมแบบบางทีแบบ ชอบ produce เพลงอ่ะชอบทำทำไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มันก็เหมือนแบบ สิ่งที่มันระหว่างทางมากกว่าที่มัน inspire ผมแบบอย่างเช่นแบบ ตอนที่ผมจำได้ว่ามันหนึ่งปีก่อนหน้าเนี้ยเพลงมันไปแบบผมได้เห็นคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเออเราหายจากซึมเศร้าเลยอ่ะเพราะว่าเราฟังเพลงหรือว่าเรานอนไม่หลับมาเลยเป็นปีแล้วเราฟังเพลงแล้วเรานอนหลับอะไรเงี้ยเอออะไรพวกเนี้ยมันเป็น element ที่ทำให้ผมอ่ะกลายเป็นว่ามี purpose ในการทำงานเฉยเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรา อยากทำอาชีพนี้เพราะว่าเราอยากให้คนที่เขาได้ได้ฟังงานเราอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีความรู้สึกที่ดีขึ้นหรือว่ามีชีวิตที่แบบมีความสุขขึ้นอย่างน้อยนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ฝาก
มีอะไรให้ก็ฝาก
ฝากแฟนคลับ
ฝาก
เอเชียทัวร์ครั้งนี้หน่อย
กับทัวร์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็นะฮะก็เป็นทัวร์ ที่เป็นแบบว่า เรียกว่าใหญ่ที่สุดของของผมเลย แล้วก็เราไปกันด้วยกัน หก เมืองนะฮะ เป็นถ้าใครอยู่ใกล้ๆตรงไหนก็แวะมาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นทัวร์ที่เราแบบดีไซน์ทุกๆอย่างให้มันสอดคล้องแบบมันจะมีdetail ในทุกๆอย่างจริง แล้วก็เชื่อเลยว่าเป็นโชว์ที่แบบ ผมผมอะอยากให้มันเป็น masterpiece ในทุกช่วงของโชว์ เพราะฉะนั้นอะจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น แล้วก็น่าติดตามแน่นอนครับผม ก็อ่าจะมี อ่าการขายที่มันแยกกันนิดนึงก็ต้องอาจจะต้องติดตามนิดนึงว่าเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยจะไปขายอยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด แต่จะมีpresale วันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ สามสิบเอ็ด มกราแล้วก็ที่อื่นเนี่ยจะผมถ้าเริ่มขายจริงๆเนี่ยจะเป็นวันที่
ร้องร้องร้อง
ที่เอ่อ วันที่ เจ็ดธันวาครับผมที่เมืองอื่นจะเป็นวันที่ เจ็ดธันวาครับผม
แค่ฉันเคยมีความสุขเพราะเธอ